สวัสดีครับ ผมสุพจน์สิรินฤมานติดตามดูคลิปและวิดีโอต่างๆของผมได้ที่ YouTube ช่อง Sujiko 9826 คลิปนี้เป็นคลิปที่ 560 ช่อง Sujiko 9826 คลิปนี้เป็นคลิปบรรยาย วันนี้เราจะมาดูวิธีรีเซ็ตสัญญาณของ True นะ ถ้าเป็นของค่ายอื่นนี่ก็อาจจะใช้โค้ดอื่นนะ พอดีผมไปซื้อซิมเน็ตรายปี ซิมเทพ True Max Speed 100 จิกะไบต์เน็ตแรง 1,000 เมกะบิต per sec มีโทรฟรี มันหลอกนะครับ จริงๆไม่ใช่เลยนะ คำว่า 1,000 นี่มันไม่ใช่เลยนะ ผมไปซื้อมาแล้วผมก็ไปลงทะเบียน พอลงทะเบียนเสร็จ มันได้ 10 กว่าเมกะบิต per sec เก่งสุดแล้ว 10 กว่านะ แล้วมันก็แกว่งไปแกว่งมา 7 8 มั่ง 5 มั่งอะไรก็มั่งแล้วแต่อยู่ในประมาณนี้นะ แล้วอัปโหลดได้แค่ 1 กว่าๆเองนะ ซึ่งเราก็จะเอาไปอัปโหลดคลิปขึ้น YouTube ไม่ได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครจะซื้อ Max Speed นะ อย่าซื้อนะ ใช้ไม่ได้ คือไม่ได้ตรงตามที่เขาโฆษณานะ สปีดเดี๋ยวเท่าไหร่เดี๋ยวจะให้ดูนะ ถามว่ามันใช้ได้ไหม มันก็ใช้ได้นะ แต่ไม่ตรงกับที่เขาโฆษณา ของ AIS ก็มี AIS นี่ได้แค่ 4 เอง เขาใช้คำว่าเต็มสปีดนี่ได้แค่ 4 เมกเอง อัปโหลดก็ 1 กว่าๆเองนะครับ เพราะฉะนั้นให้ไปซื้อแบบที่เขาระบุสปีดดีกว่านะ ถ้าซื้อตัวนี้ให้ไปซื้อแบบ 15 เมกะบิต per sec นะ ปีหนึ่งพันกว่าบาทเอง ถูกกว่านี้อีก 100 จิกะไบต์ เวลาใช้อ่ะ เดือนหนึ่งอ่ะ ได้ 100 จิกะไบต์ แล้วก็มีโทรฟรีด้วยนะ พอผมลงทะเบียนเสร็จแล้วได้ประมาณนั้นแล้วเราก็มาทำการปิดเครื่องนะ เราปิดเครื่องแล้วเปิดเครื่องใหม่ก็ไม่หาย ก็ได้แค่นั้นแหละ ได้ฟ้าเหมือนฟ้ากับเหวเลยนะ ผมก็เลยทำการรีเซ็ตสัญญาณใหม่ ให้ทำดังนี้นะ 1 ให้กดดอกจัน 902 ดอกจัน 02 ชาร์ป แล้วก็โทรออก เพื่อปิดอินเทอร์เน็ต เขาก็บอกว่าได้ทำการปิดอินเทอร์เน็ตเราแล้ว เราก็รอสักพักหนึ่งนะ แล้วให้ทำตามข้อ 2 กดดอกจัน 902 ดอกจัน 01 ชาร์ป แล้วก็กดโทรออก เขาก็บอกว่าจะทำการเปิดอินเทอร์เน็ตให้ใน 10 นาที แต่จริงๆไม่ถึงหรอก แป๊บๆเดียวเองมันก็เปิดให้แล้วนะ เราก็รอสัก 10 นาทีก็ได้นะ เสร็จแล้วก็ปิดมือถือ สักพักหนึ่งแล้วก็เปิดมือถือใหม่ แล้วมันก็จะทำให้สัญญาณดีขึ้นนะ ก็อยู่ที่ประมาณมันคือตัวนี้มันสัญญาณจะแกว่งไปแกว่งมานะ มันไม่เหมือนกับที่เขาระบุ speed ก็ดีขึ้นก็เป็น 20 30 40 50 60 70 80 ก็มีนะ แต่เฉลี่ยแล้วอยู่ที่ประมาณ 40 กว่า 50 ประมาณแถวนั้น อัปโหลดอยู่ที่มันก็แกว่งไปแกว่งมา 4 3 4 5 6 7 8 เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 7 นะ ซึ่งก็เพียงพอที่จะอัปโหลดคลิปขึ้น YouTube ได้นะ เดี๋ยวเราจะทดลอง คือเรามีทดลองแล้วล่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูว่าเราทดลองแล้วมันผลเป็นอย่างไรนะครับ อันนี้คือความเร็วของเน็ตที่เราใช้หลังจากที่เราทำการรีเซ็ตสัญญาณแล้วมันดีขึ้นนะ ดาวน์โหลดอยู่ที่ 55.56 อัปโหลดอยู่ที่ 7.89 จริงๆมันก็แกว่งไปแกว่งมานะ เฉลี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 4-50 ตัวนี้เฉลี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 7 นะ ซึ่งมันก็เพียงพอที่เราจะอัปโหลดคลิปขึ้น YouTube ได้ แล้วเราก็ได้ทำการทดลองคลิปความยาว 29 นาที ความจุ 750 เมกะไบต์ เราทำการอัปโหลดขึ้น YouTube ใช้เวลา 22 นาที คลิปตัวเดียวกันนี้ เราเคยอัปโหลดขึ้น YouTube ด้วยเน็ตบ้าน 300 กว่าเมกะบิตนะ ใช้เวลา 15 นาทีนะ ตัวนี้มันก็ต่างกันแค่นิดหน่อยก็ถือว่าใช้ได้นะ เพียงแต่ว่าไม่ตรงกับที่เขาโฆษณานะ ขอบคุณทุกๆท่านที่รับชมคลิปของเรา ขอบคุณที่ช่วยแชร์และกดติดตาม และขอบพระคุณอย่างสูงที่อุดหนุนสินค้าของเรา สวัสดีครับ เครื่องกรองน้ำ RO 4 ขั้นตอนควบคุมด้วยไมโครโปรเซสเซอร์อัจฉริยะ Sujiko
จะมีเสียงเตือนหลังเปิดเครื่อง จากนั้นเครื่องก็จะเข้าสู่ระบบ auto flush น้ำทิ้ง เป็นเวลา 18 วินาที แล้วเครื่องก็จะเข้าสู่โหมดของการกรองน้ำปกติ หรือ Purify มีระบบเตือนเมื่อไม่มีน้ำ มีสัญลักษณ์ของซอส เตือนว่าไม่มีน้ำเข้าเครื่อง มีระบบควบคุมการตรวจเช็คค่า TDS ของน้ำได้ 4 ppm
ผลการตรวจเช็คน้ำ RO จากเครื่องกรองน้ำ Sujiko มีผลดังนี้ น้ำประปาเข้ามีคลอรีน น้ำ RO ไม่มีคลอรีน น้ำ RO ไม่มีตะกัน ค่า TDS อยู่ที่ 1 ppm จึงเป็นเครื่องกรอง RO คุณภาพสูง เครื่องกรองน้ำ Sujiko 4 ขั้นตอนเซลล์ 10,500 บาท จาก 15,000 บาท 5 เครื่องสุดท้าย รับประกันอะไหล่ทุกชิ้น 25 เดือน จะคืนค่าส่งหากมีการส่งซ่อม แถมไส้กรอง PP 10 นิ้วทั้งหมด 4 อัน แถมที่เปิดกระบอก 10 นิ้ว แถมน้ำยาเช็คคลอรีน แถมน้ำยาเช็คตะกัน แถมถังแรงดัน 3.2 แกลลอน แถมก๊อกน้ำสเตนเลสอย่างดี 304 ไม่เป็นสนิม โปรโมชั่นเพียง 5 เครื่องสุดท้าย ในราคา 7,900 บาท ค่าดูแลรักษาแสนจะถูก ระยะเวลา 2 ปีหรือมากกว่าเพียง 750 บาท สั่งซื้อได้ที่ไลน์ 0811742480 หรือที่ร้าน Sujiko ที่ Shopee แล้วสั่งซื้อเข้ามาเยอะๆนะครับ ขายอะไหล่เครื่องกรองน้ำ RO ราคาถูกสนใจติดต่อไลน์ 0811742480 ค่าส่ง 25 บาท โดยมีรายละเอียดดังแสดงในตารางนี้ สั่งซื้อได้ที่ไลน์ 0811742480 หรือที่ร้าน Sujiko ที่ Shopee แล้วสั่งซื้อเข้ามาเยอะๆนะครับ